สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม Thanchanit99 ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วเข้าตัวโดนครูบาอาจารย์สาปแช่งจากคนธรรมดาธรรมดาเลยกลายเป็นผีปอบเที่ยวเข้าสิงชาวบ้านกินของสดของคาว ในตามชนบทไกลๆนั้นบางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควายทำให้ควายทั้งตัวล้มทั้งยืนและขาดใจตายได้อย่างไม่น่าเชื่อนอกจากจะกินควายแล้วผีปอบยังกินหมูดิบไก่ตัวเป็นๆและยังกินคนด้วยเล่าว่าบางครั้งในร่างกายของคนเพียงคนเดียวมีผีปอบเข้ามาสิงสู่เพื่อกินตับไตไส้พุงถึง7ตัวเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนต่างจังหวัด หลวงปู่กาหลงนอกจากท่านจะเก่งเรื่องการสักยันต์หนังเหนียวและทำเครื่องรางของขลังแล้วเรื่องปราบผีปอบนั้นเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ท่านเก่งจนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาสำหรับคนแถบปราจีนและสระแก้ว เรื่องนี้ผู้เขียนได้ฟังจากศิษย์ของท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนั้นเวลามีคนโดนผีปอบเข้าก็จะลากมาที่วัดเมื่อผีปอบเข้ามาในเขตวัดจะแสดงอาการกลัวเกรงบารมีของหลวงปู่ทันทีตามปกติหลวงปู่ใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้วแต่มีบางครั้งที่ผีมันมีฤทธิ์ไม่ออกด้วยน้ำมนต์ท่านก็จะไล่ด้วยมีดหมอเข้าไปตามร่างกาย ที่น่าสนใจคือท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอันอุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้าหลวงปู่จะทำการเคาะไล่ไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดลงที่ปลายหัวแม่โป้งเท้านี่แหละท่านว่าดวงวิญญาณของผีปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่หลวงปู่ท่านเสกเอาไว้จากนั้นท่านนำเอาผ้ายันมาอุดไว้ที่ปากกระบอกเป็นอันเสร็จพิธี ใครที่เคยไปวัดเขาแหลมคงได้เคยเห็นกระบอกไม้ไผ่นี่บ้างผู้เขียนสอบถามจากหลวงปู่ท่านว่าแล้วกระบอกไม้ไผ่ที่มีผีปอบอยู่ข้างในจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนหลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่าผีปอบบางตัวที่ละทิฏฐิมันก็ไปเกิดตามวาระของมันก็มีบางตัวไม่ยอมละทิฏฐิเดิมท่านก็เก็บเอาไว้บางครั้งก็ฝังดินฝากไว้กับแม่ธรณีและบางครั้งท่านก็เผาส่งเพื่อให้ไปผุดไปเกิดตามสมควรแห่งกรรมที่มันได้ทำมา ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเคยไปปราบผีปอบตัวครูอยู่เขตเขาย้อยจอเพชรบุรีมันชื่อว่าเขียวผีปอบตัวนี้มันเก่งมากเป็นผีปอบพันปีผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์แล้วของเข้าตัวโดนครูบาอาจารย์สาปแช่งให้กลายเป็นปอบไปหมอผีที่ไหนมามันปราบได้หมดหมอผีบางคนถึงกับคอหักตายบางคนก็กระเจิงด้วยฤทธิ์เดชของมันบางคนพอเริ่มจะเสกน้ำมนต์เท่านั้นแหละเจ้าผีปอบตัวนี้มันปรีเข้ามาเตะขันน้ำมนต์กระจายเที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมดปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนักใครท่องคาถาอะไรมันท่องได้หมดรู้จิตคนได้ด้วยใครคิดอะไรมันก็รู้มันปราบหมอผีที่ว่าเก่งๆได้ทั่วที่สุดชาวบ้านที่ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่กาหลงก็มานิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่เหยียบหัวบันไดบ้านมันก็รู้เราก็รู้ท่านก็เตรียมไว้พร้อมเหมือนกันเพราะรู้กิตติศัพท์ปอบตัวนี้ดีมันเห็นท่านมันก็ด่าเลยว่าขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้วนี่เพิ่งมาบวชจะไหวเหรอท่านว่าพอถึงที่เท่านั้นแหละท่านไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นหรอกพอเข้าบ้านได้ท่านเตะเจ้าผีปอบนั้นก่อนเลยจากนั้นหยิบไม้เรียวลงอาคมขึ้นมาตีมันไม่ยั้งเรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้ ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆแต่มันก็ไม่ออกต้องสู้กับมันอยู่นานมันก็ไม่ออกในที่สุดท่านเลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศิตของท่านโดยนำหัวแม่โป้งแตะที่เขี้ยวแก้วแล้วลองจับที่หัวของคนไข้เท่านั้นแหละเจ้าเขียวปอบพันปีดิ้นพล่านเลยที่สุดมันทนไม่ไหวก็ออกจากร่างของคนผู้นั้น ก่อนออกมันยอมบอกชื่อของมันมันว่ามันชื่อเขียวไม่เคยกลัวใครไม่เคยแพ้ใครมาเสียท่าแพ้หลวงปู่กาหลงนี่แหละแต่พอมันออกแล้วหลวงปู่กาหลงรู้ว่ามันไม่ไปไหนไกลหรอกเข้าไปสิงต้นกระบอกใหญ่แถวนั้นมีคนโดนผีปอบเขียวนี่หลอกบ่อยครั้งท่านว่าให้เผาต้นกระบอกนั้นเสียก็ไม่มีใครกล้ายุ่งจนเดี๋ยวนี้ท่านเองก็ไม่ได้ไปสืบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัวบางพวกก็เจ้าเล่ห์ท่านเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคนถูกผีปอบเข้าพวกญาติญาติพากันลากตัวเข้ามาในวัดพอถึงหน้าวัดเท่านั้นแหละผีปอบมันออกคนก็หายเป็นปกติพวกญาติญาติวางใจว่าหายแล้วก็เอากลับบ้านเจ้าผีปอบมันรอที่หน้าวัดนี่พอออกจากวัดเท่านั้นผีปอบก็เข้าสิงเหมือนเดิมต้องลากเข้ามาใหม่หรือหาของกันเช่นสายสิญจน์เสกตะกรุดกันผีให้ติดตัวเข้าไว้ผีปอบจึงไม่ได้มากวน คนที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอายุสั้นกว่ากำหนดเพราะพลังชีวิตหายไปที่สำคัญคือผีปอบมันไม่ได้เข้าสิงเฉยๆแต่มันกินอวัยวะภายในด้วยคนที่โดนผีปอบเข้าสิงจนตายยามตายจะเน่าทันทีเพราะในความจริงคนนั้นตายนานแล้วแต่โดนผีปอบสิงเพื่อกินตับไตไส้พุง สมัยก่อนต่างจังหวัดมีผีปอบมากแต่เดี๋ยวนี้ท่านว่ามันไม่มีวัวควายให้ปอบกินผีมันเข้ามาหากินในกรุงเทพหมดคนบ้าบางคนเกิดจากผีปอบเข้าแต่ไม่มีใครรู้รักษาไม่หายไม่นานก็ตายเป็นแบบนี้ก็มากเพราะคนสมัยใหม่ไม่มีความรู้มีแต่ตายกับตายเท่านั้น เรื่องประเภทนี้จึงเข้าลักษณะไม่เชื่ออย่าลบหลู่และหากมีโอกาสก็หาของดีกันตัวไว้ย่อมดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันตัวไว้เลย